วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอับดุลรอฮีมเราะฮาลี ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งราชอาณาจักรโมร็อกโกประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งราชอาณาจักรโมร็อกโกประจำประเทศไทย นายอับดุลรอฮีมเราะฮาลี เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ราชอาณาจักรโมร็อกโก ณ เมืองดูไบและเอมิเรตส์เหนือ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาก่อน พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเฟลิเป้เดลาโมเรนากาซาโด ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรสเปนประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรสเปนประจำประเทศไทยนายเฟลิเป้เดลาโมเรนากาซาโด เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ประสานงานคณะผู้แทนถาวร ราชอาณาจักรสเปนประจำสหภาพยุโรป ณ กรุงบรัสเซลส์ราชอาณาจักรเบลเยียมมาก่อน พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายวิลเอม มักซิมิลิอาน ดองโค ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทย นายวิลเอม มักซิมิลิอาน ดองโค เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐออสเตรีย ประจำราชอาณาจักรนอร์เวย์มาก่อน พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้อูซิสเว ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทย อูซิสเวเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวง กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมามาก่อน พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายคำพันธ์ อันลาวัน ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยนายคำพันธ์ อันลาวัน เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประจำสหรัฐอเมริกามาก่อน จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายธานีทองภักดี ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ นำเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ นายศักดิ์ศรีพรหมโยธี เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล นายศักดิ์ศรีพรหมโยธี เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียมาก่อน นายประพันธ์ดิษยทัต เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐอินโดนีเซีย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอินโดนีเซีย นายประพันธ์ดิษยทัตเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน นางสาวดาวิบูลย์พาณิชย์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำโรมาเนีย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำโรมาเนีย นางสาวดาวิบูลย์พาณิชย์เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกามาก่อน นางสาวบุษรากาญจนาลัยเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำเนการาบรูไนดารุสซารามเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำเนการาบรูไนดารุสซารามนางสาวนุสรากาญจนาลัยเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกามาก่อน นายสุภาคโปร่งธุระเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนนายสุภาคโปร่งธุระเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามาก่อน นายกฤตันคณารัตน์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอาร์เจนตินาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอาร์เจนตินา นายกฤตันคณารัตน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ไทยประจำนครโอซาก้าญี่ปุ่นมาก่อน นายตุลไตรโสรัตน์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นายตุลไตรโสรัตน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ไทยประจำเมืองฮ่องกงสาธารณรัฐประชาชนจีนมาก่อน นายสรจักรบุรณะสำริดเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐโมซัมบิกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐโมซัมบิกนายสรจักรบุรณะสำริดเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ไทยประจำเมืองเจดดาราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียมาก่อน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศถึงการปฏิบัติหน้าที่
ขอให้มีความ สุขมีความ สำเร็จ มีความสบายใจ ในการไปปฏิบัติหน้าที่ เป็นผู้แทนของประเทศ ที่มีสติปัญญามี ความสดใส มั่นใจ เพราะว่าท่านก็มีความชำนาญประสบการณ์อย่างดีอยู่แล้วขอให้ไปได้ดี ด้วยความปรารถนาดีของข้าพเจ้าขอให้โชคดีครับ
ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายลวรณแสงสนิท ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย